เมาส์ gaming รุ่นใหม่ล่าสุดจาก CORSAIR M55 นะคะ มีทั้งแบบมีสายแล้วก็ไร้สาย วันนี้ฟ้าจะมา test กับเกม Valorant กันค่ะว่าเอาอยู่หรือเปล่า ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้าใสอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าอยู่กับเมาส์รุ่นใหม่ล่าสุดของ CORSAIR ค่ะ ที่บอกไปนะคะว่า CORSAIR ตอนนี้เขาออกสินค้ามาใหม่แบบเรื่อยๆเลย อย่างตัวล่าสุดนะคะ ก็เป็นเมาส์ M55 นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะ ฟ้าก็แกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้องเขาทั้ง2รุ่นเลยดีกว่าค่ะ ว่าสวยขนาดไหนแล้วก็ใช้งานได้ดีหรือเปล่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฟ้าจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูในเรื่องของการดีไซน์ออกแบบของเมาส์ M55 รุ่นนี้กันก่อนค่ะ เมาส์ M55 ทั้ง 2 รุ่นนะคะ ทั้งไร้สายแล้วก็มีสายนะคะ ฟ้าบอกเลยว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลยค่ะ ตัวเมาส์นะคะเป็นทรงแบบ balance ค่ะ ก็สามารถใช้งานได้ทั้งซ้ายขวา ใครที่ถนัดซ้ายก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันค่ะ ปุ่มนะคะน้องเขาจะมีมาให้ทั้งหมด 6 ปุ่มด้วยกันค่ะ ปุ่มนี้ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็บริเวณด้านข้างตรงนี้ 2 ปุ่มค่ะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็สามารถกดคลิกได้ค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะ รวมกันเป็น 6 ปุ่มนะคะ และสำหรับรุ่นไร้สายนะคะ ด้านหลังเนี่ยการเชื่อมต่อก็จะเป็น USB นะเขาก็จะมีแถบให้เก็บ USB ค่ะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดตรงนี้ค่ะ ด้านบนนะคะ ตรงนี้สามารถถอดได้ค่ะ แล้วก็ใช้ถ่าน AA นะคะ ขนาด 1 ก้อนค่ะในการใช้งานนะคะ ก็สามารถปิดได้แบบนี้ค่ะ ถัดมานะคะสำหรับรุ่นที่มีสายนะคะ น้ำหนักน้องเขาจะเบาไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานหรือว่าปุ่มเนี่ยรูปทรงเหมือนกันเลยค่ะ ทั้ง2รุ่นนะคะจะมี DPI ที่แตกต่างกันค่ะ ถ้าเป็นตัวไร้สายนะคะ DPI สูงสุดจะอยู่ที่ 26,000 DPI ค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวที่มีสายนะคะ DPI จะอยู่ที่ 16,000 DPI ค่ะ และสำหรับ Tracking Speed นะคะจะอยู่ที่ 300 IPS เท่ากันทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะ เมาส์ M55 นะคะรองรับการตั้งค่าผ่านซอฟต์แวร์ iCUE ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะตั้งค่าปุ่ม macro นะคะ ตั้งค่า speed ก็สามารถ set up ได้ที่โปรแกรมนี้เลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะพาเพื่อนเนี่ยไปปรับตั้งค่าใช้งานโปรแกรมซอฟต์แวร์ iCUE กันค่ะ ตอนนี้นะคะฟ้าก็อยู่ที่หน้าซอฟต์แวร์ CORSAIR iCUE แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะฟ้าจะพาเพื่อนเนี่ยไปปรับเมาส์ M55 WIRELESS ค่ะ ก็กดคลิกเข้าไปที่ตัวสินค้าได้เลยนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็น Key Assignment ก็คือเราเนี่ยสามารถตั้งค่าปุ่มต่างๆ ของเจ้าตัวเมาส์ได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ ปุ่มซ้าย ปุ่มขวา ปุ่มด้านข้าง ปุ่มตรงกลางนะคะ ที่เขามีมาให้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็น DPI ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขามี stage ไว้ให้ปรับระดับได้ทั้งหมดถึง 5 stage ด้วยกันค่ะ หรือเพื่อนนะคะสามารถปรับได้สูงสุดถึงตรงนี้เลยนะคะ ก็อยู่ที่การใช้งานของเพื่อนค่ะ หรือว่าเรานะคะอยากตั้งค่าเดิมเนี่ยก็กด Reset to Default ได้เลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเมาส์ CORSAIR ค่ะ และเมาส์นะคะฟ้ารู้สึกว่ามันมีน้ำหนักที่เบามากๆนะคะก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเมาส์ที่มีน้ำหนักเบานะคะเพราะว่าเน้นเรื่องการเคลื่อนที่แล้วก็คล่องตัวได้แบบดีเลยค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเมาส์ Corsair M55 กันนะคะว่าเสียงเขาเนี่ยจะ feeling ประมาณไหน หลังจาก test เกมกันเรียบร้อยเนี่ยเพื่อนๆก็อยากรู้ราคาของเจ้าเมาส์ M55 รุ่นนี้กันแล้วใช่ไหมคะสำหรับตัว Wireless นะคะราคาอยู่ที่ 1,790 บาทค่ะแต่ถ้าหากว่าเป็นตัวที่มีสายนะคะราคาอยู่เพียงแค่ 1,090 บาทเท่านั้นเองค่ะบอกเลยนะคะว่าเป็นเมาส์ gaming ที่แบบคุม budget ได้แน่นอนค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจซื้อเมาส์ gaming Corsair นะคะก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศค่ะและอย่าลืมสังเกตสติกเกอร์ Ascenti ด้วยนะจะได้อุ่นใจตลอดการใช้งานค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้านะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก Ascenti Thailand ค่ะเจอกับฟ้าใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย